ประเทพทรงกล่าวจากนี้ไปประเทศไทยของเราไม่มีวันเหมือนเดิมอีกฟังแล้วซึ้งมากๆจากนี้ไปประเทศของเราจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกอาจมีหลายสิ่งเปลี่ยนไปรอยต่อของคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่อาจชัดเจนขึ้นมันคือการเปลี่ยนผ่านในวันที่พ่อไม่อยู่ ทุกคนมีสิทธิเสียใจและควรเสียใจทุกคนมีสิทธิ์กลัวและควรกลัวแต่จงตระหนักเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงด้วยสติปัญญาพอคือตัวแทนของความพอเพียงเป็นต้นฉบับของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในวันที่ประเทศไทย กำลังถูกปั่นป่วนด้วยกระแสะความโลภจงหยิบภูมิปัญญาของท่านมาใช้ให้เกิดประโยชน์จดจำหลอดจาสีฟันของท่านไว้จดจำการแต่งกายที่เรียบง่ายของท่านไว้อะไรที่ควรประหยัดได้จงประหยัดอะไรที่พึ่งพาตนเองพ่งพาอะไรที่แบ่งปันได้จงแบ่งปันเมื่อยืยนด้วยลำแข้งตัวเองได้แล้วเราจะพึ่งพาผู้อื่นน้อยลง พ่อเป็นผู้มีความเพียรดดพระมหาชนุกท่านเป็นผู้ว่ายน้ำข้ามสมุทรโดยไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะถึงฝั่งความคิดเช่นนี้ทำให้ท่านทำงานที่ยิ่งใหญ่ได้ฝากถึงคนไทยอย่าทำงานด้วยตัณหาอย่าขับเคลื่อนชีวิตด้วยความอยากมีอยากได้อยากเป็นอย่าให้อํานาจวัตถุบังตา จนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีจงขับเคลื่อนชีวิตและการงานด้วยสันทะความรักความเมตตาโดยประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เหมือนที่พ่อเคยทำให้เป็นตัวอย่างพอยืนเคียงข้างคนยากจนเสมอคนจนอยู่ที่ไหนท่านก็อยู่ที่นั่นท่านเดินทางบุกป่าฝาดงไปเยี่ยมพวกเขาถึงบ้าน เป็นพระราชาผู้อยู่ง่ายกินง่ายม่ยึดติดความหรูหราเมื่อพ่อไม่อยู่แล้วเราอย่าลงลืมปณิธานข้อนี้อย่าทอดทิ้งคนยากจนจงหยิบยื่นโอกาสให้ผู้ด้อยกว่าอย่าใช้ช่องว่างกฎหมายซ้ำเติมและเอาเปรียบผู้อื่นไม่มีท่านเราจะมานั่งทะเลาะกันเหมือนในอดีตไม่ได้ เราไม่มีใครที่จะมาห้ามเราได้ไม่มีใครอีกแล้วที่เราจะเกรงใจรับฟังเหมือนที่เคยรับฟังท่านถ้าทุกฝ่ายไม่คิดถึงข้อนี้ให้มากถ้ายัางเอาแต่ความคิดตนเป็นใหญ่ประเทศไทยที่เรารักยอมตกอยู่ในฐานะอันตรายเมื่อพอไม่อยู่แล้วจงรักและถนอมน้ำใจกันให้มากกว่าที่ผ่านมา สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงอิฐหินปูนทรายแต่เป็นความรู้ขั้นปริชาญาเราอาจรักษากร่างกายได้เพราะนั่นคือกฎธรรมชาติแต่เราสามารถรักษาภูมิปัญญาของท่านไว้ได้จงค้นคว้าข้อมูลทางเทคนิคต่างๆฝนเทียมเกิดได้อย่างไรกังหันน้ำชัยพัฒนาคืออะไรมันมีความน่าทึ่งยังไง ในมิติทางวิศวกรรมการเพาะปลูกโดยไม่พึ่งสารเคมีทำได้อย่างไรการพัฒนาดินรักษาน้ำชุบชีวิตป่าเป็นอย่างไรทำไมท่านไม่สนับสนุนให้ปลูกพืชเชิงเดียวทำไมท่านจึงส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการห่มดินท่านเคยสร้างรากฐานอันใดไว้ ให้วงการ,กรเกษตรกรรมของชาติสิ่งเหล่านี้ควรสนับสนุนให้มีการริ่ำเรียนกันเป็นระบบในโรงเรียนมหาวิทยาลัยถ้าเราทำเช่นนี้ได้ภูมิปัญญาที่ท่านคิดค้นมาหลายสิบปีจะไม่สูญหายไปจากสังคมไทยจากนี้ไปจะมีคนอีกมากที่ออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง อาจมีคนที่ไม่เข้าใจท่านออกมาพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบจงใช้สติอดทนไม่โต้อตอบเหมือนที่ท่านได้กระทำมาชั่วชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสไว้เสมอไม่เคยมีสันติภาพใดเกิดจักความรุนแรงและคำด่าทอพ่อเป็นผู้คำชูศาสนาโดยแท้จริงไม่ใช่ด้วยคำพูด หรือแค่เม็ดเงินบริจาคแต่ทั้งคือผู้พิสูจน์ธรรมะด้วยกายใจในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมทั้งคือนักภาวนาที่หาตัวจับยากเป็นผู้มีอนา,านาปนสติเป็นวิหารธรรมทำไมพ่อทำงานหนักแต่ยังมีเวลาภาวนาทำไมเราทำงานน้อยกว่าท่านแต่เรากลับอ้างว่าเราไม่มีเวลาสิ่งนี้ต้องคิดให้มาก เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองพ่อคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนด้วยชีวิตและการกระทำชีวิตคือธรรมะและธรรมะก็คือชีวิตที่ตั้งอยู่ในความธรรมดาที่เกิดขึ้นกับเราทุกคนพ่อกําลังบอกเราว่าจงดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาททำให้ดีที่สุดในวันนี้ จะไม่ต้องติดค้างเสียใจในภายหลังแม้วันนี้พ่อจะไม่อยู่แต่ขอให้ชาวไทยจงวางใจว่าสถานที่ที่ท่านเดินทางไปนั้นน่าอยู่และงดงามกว่านี้หลายเท่าทั้งคือพระโพธิสัตว์ผู้ผ่านมาสร้างแสงสว่างการเกิดของท่านในชาตินี้เป็นการเกิดที่สมศักดิ์สรีแห่งความเป็นมนุษย์ และเราทั้งหลายควรภูมิใจไปกับท่านท่านคงไม่อยากให้เราคนไทยถูกทับถมด้วยทะเลแห่งความเศร้าอย่าทิ้งหน้าที่อย่าทิ้งการงานและสิ่งต่างๆที่รับผิดช,ชอบอยู่จงตั้งสติให้มั่นคงเป็นกำลังสมาธิเป็นความสว่างเบิกบานเพื่อน้อมส่งท่านสู่สวรรค์คาลัยด้วยหัวใจแห่งความรักของเรา ชาวไทยทุกคนน้ำตาลหลั่งรินสมเด็จพระเทพทรงพระกันแสงเหตุการณ์เช้าวันหนึ่งได้เกิดภาพสุดสะเทือนใจของใครหลายๆคนเมื่อสมเด็จพระเทพทรงพระกันแสงตอนบัณฑิตจุฬากร้องเพลงสรรเสริญพระบารามีทำให้บัณฑิตในพิธีาซาบซึ้งต่อพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงงานหนักแม้กระทั่งในเวลาแห่งความโศกเศร้าเช่นนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยเวลาเจ็นาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระเทพสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานปริญญาบาัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัย ก่อนเวลาเสด็จพระราชดำเนินประมาณครึ่งชั่วโมงอธิการบดีและคณาจารย์พร้อมกันในหองประชุมเบื้องหน้าบัณฑิตอธิการบดีกล่าวข้อความแสดงข้อความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วทุกคนในที่นั้นร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันจุฬาบัณฑิตทุกท่านอีกเพียงไม่กี่นาทีข้างหน้านี้จะเป็นวาระสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต ของผู้เป็นบัณฑิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีนี้ทุกคนทุกท่านทราบดีแล้วว่าขณะนี้เราผู้เป็นคนไทยอยู่ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้าอาดูลร่วมกันพระบาทสมเด็จพระประมมนทรามหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชในหลวงราาัชกาลผู้ส่งพระคุณอันประเสริฐและทรงเป็นพระบรมราชูถรรทก แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยได้เสด็จสวรรคตเสร็จแล้วในขณะที่งานพระบรมศพเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพียงไม่กี่วันสมเด็จพระเทพพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นได้ท่งพระมหากรุณาล้นเหลือเป็นพิเศษที่จัดเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา ผู้ประชุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ในพระประมาภิไทยเป็นวรระที่สุดแห่งการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในรัชกาลที่9ขอบัณฑิตทุกคนจงจดจำเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้ไว้ให้แม่นยำด้ความสำนึกในพระมหาการณาธิคุณไว้ในดวงใจตลอดไปและมุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติตน ในทางที่ชอบธรรมให้สมกับพระมหากรณา,าที่ได้รับพระราชทานณบัดนี้เราจงมาร่วมกันร้นองเพลงสรรเสริญพระปรารมีเพื่อสรรเสริญพระปรารมีของพระมหากษัตริย์เจ้าพระองค์นั้นที่อยู่เหนือหัวของเราตลอดมาและตลอดไป